สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปได้เสาร์ของมื้อวันที่ ยี่สิบหก นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางข้ามโขงนะคะ จากแม่ตรีนะคะพี่น้องคะแนวทางของแม่ตรีงวดที่ผ่านมาเลขตารางเข่า สองหนึ่งแล้วพี่น้องเด้อจับคู่เข่าตัดเลน สองหนึ่งคือกันค่ะพี่น้องคะ เอามื้อนี้นะคะแนวทางของแม่ตรีได้มาแล้วเด้อค่ะสำหรับข้ามโขงแนวทางสิได้ว่าเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
เอา แปดคู่แปดหางกับมาเข่าตัวเสลียง
เหรอคะ
สองหนึ่งคือเก่า
โอ้
แต่ตารางกับสองหนึ่ง
แมนค่ะแม่ตรี
คักแน่เว้ยไปตัดจังได้จับคู่บ่ถือจักเทียดวงแม่ตรีคือมิแต่หลุยปิดหลุยปัดความฝันกับมาหนึ่งหนึ่งกับมาออกสองหนึ่ง
แมนอยู่ค่ะแม่ตรี
โอ้ยแค่แต้มเดียวน้อยเนาะ
แต่ว่าของแม่ตรีที่สามตัวมันมันมีตัดเลนเนาะสองหนึ่งเก้าสองเก้าหนึ่ง
จ้า
อืมค่ะแม่ตรี มันก็มาเบิ่นดูโพดเนาะแม่ตรี
มันก็เบิ้ลดูโพดดูเหลือแต่บ้านมันก็เป็นสองเก้าหนึ่งเนาะ
ค่ะ
บ่ได้บ่ได้ตัดสองหนึ่งให้
ค่ะ
ในตารางก็มีแล้วก็ เลขวิ่งเลขเลขวิ่งมันบ่เข้าเนาะงวดนี้เนาะแอดเนาะ
ค่ะแต่ว่าในตารางมันมีอยู่แม่ตรี
แต่ในตารางมีอยู่สองหนึ่ง
ค่ะ
เลขวิ่งมันบ่มา
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้เลขเลขเลขวิ่งบ่ได้จับคู่ให้บ่ได้กอดข้อให้แต่ว่าในตารางบ่มีก็เลยบ่ได้จับให้
จ้าแม่ตรี
ไปได้ไหนๆก็ต้องเอาในตารางละสนอง
ค่ะ
เอาเรียงเลยเนาะ
ได้ค่ะ
เลข เลขอันวิ่งเก้ากับหนึ่ง
วิ่งเก้ากับหนึ่งค่ะ
เก้ากับหนึ่งตารางกับสามหกสี่
สามหกสี่ค่ะ
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่งค่ะ
จับคู่
ค่ะ
สามสี่
สามสี่ค่ะ
สามเจ็ด
สามเจ็ดค่ะ
สี่หก
สี่หกค่ะ
สองหก
สองหกค่ะ
หนึ่งหก
หนึ่งหกค่ะ
ศูนย์สาม
ศูนย์สามค่ะ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ค่ะ
เก้าห้า
เก้าห้าค่ะ
สองเก้า
สองเก้าค่ะ
หกศูนย์
หกศูนย์ค่ะ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งค่ะ
สามตัวก็มีอยู่สามหาง
ค่ะ
เก้าสามสี่
เก้าสามสี่ค่ะ
หกสองหก
หกสองหกค่ะ
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ดค่ะ
เอาวงกลมบัดนี้
ค่ะ
วงกลมสามสี่
ค่ะ
สามเจ็ด
ค่ะ
สี่หก
ค่ะ
สองหก
ค่ะ
หนึ่งหก
ค่ะ
ศูนย์สาม
ค่ะ
สี่หนึ่ง
ค่ะ
สามตัวนี่ก็มักมักท่อกันละจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สู้ๆกันไหม
ค่ะ
เป็นหยังความฝันแม่ตีน่ะเป็นหยังมันก็มาเป่าอยู่แต่ว่าบ่มาหนึ่งหนึ่งเนาะจ้าเนาะ
มันประมาณสองสอง
ความฝันก็มาหนึ่งมันมาสองหนึ่งมันบ่มาหนึ่งหนึ่ง
เออแม่น ค่ะแม่นแม่นค่ะแม่ตรี
เขียดไปแต้มเดียว
โอ้เพิ่น
วันนี้งวดนี้แม่ตีก็บ่ได้ฝันดอกคำนวณเอา
โอ้แต่ว่าเพิ่นก็ฮ้องบอกคักบอกแน่เนาะแม่ตรี
เอากำลังวันใส่กันเลยวันพุธมื้อนี่
ค่ะ
มันมันแทนที่สิมาออกหนึ่งหนึ่งกันแล้วนะแม่ตีว่ามันยังไปใส่สองหนึ่ง
<laughs> มันยังหลบเฮาเสยเนาะแม่ตรี
ลกเลยกันว่าเลขสามตัวแม่ตีก็เฮ็ดให้สองเก้าหนึ่งเนาะ
เออ ค่ะ
แม่ตีบ่ได้จับไผ่สองหนึ่งหนึ่งสองกระดวงแม่ตีกันในตารางก็ตรงๆโอ้มันเป็นเสลียงบ่ตรงเนาะจ้าเนาะในตารางเนาะ
แม่นค่ะ มันแม่นแม่นมันเสลียงกันค่ะ
เป็นเสลียงกันมันเป็นสองหนึ่งมันบ่ได้ตรงบัดนี้งวดนี้ตัวตัวเสลียงก็เป็นเจ็ดหกแม่ตีก็บ่ได้จับให้ที่นี่
ค่ะ โอ้ค่ะแม่ตรี
เจ็ดหกสามหนึ่งนี่แม่ตีก็บ่ได้จับให้อันนี้จับมันก็หลายคู่บ่แหละแอดเอาเอากำลังวันใส่กันเลยเนี่ย
ค่ะ
เอาให้งบหน่อยทุนหน่อยเด้อวันนี้แอดเด้อ
ได้ค่ะแม่ตรีคะ
วงกลมแล้วเนาะวงกลมแล้วเจ็ดคู่เจ็ดหางนี่เนาะ
จ้า ค่ะ
วันนี้ดอกจันงบหน่อยทุนหน่อยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สามสี่ดอกจัน
สามสี่ดอกจันค่ะ
สามเจ็ดดอกจัน
ดอกจันค่ะ
สี่หกดอกจัน
สี่หกดอกจันค่ะ
สองหกดอกจัน
สองหกดอกจันค่ะ
หน่อยทุกหน่อยกับพระเอกนางเอกนี่ก็สามสี่ดอกจันสามเจ็ดดอกจันนี่แหละจ้า
เออค่ะแม่ตรี
เบิ่งอยู่ที่ขนตาละจ้า
ค่ะ
งบหน่อยทุนหน่อยมักกะจัดขัดกระพานแล้วไปแค่แนวทางพี่น้อง เอฟ ซี
ค่ะ
เสียดไม่ตีแบบเสียดไปไกลไม่ตีกับบ่ปากดอกมาอยู่ใกล้ๆแม่ตีนี่แหม่
<laughs> โอ้ยเนาะแม่ตรีมันเป็นแต่ศูนย์นี่เนาะ
จังไห้หนึ่งหนึ่งไห้หนึ่งหนึ่งก็ยังมาออกสองหนึ่งอยู่สิแม่
ค่ะแม่ตรี
โอ้ยดวงแม่ตีนี่เสียดหน้าเสียดหลังอยู่
ค่ะ แต่ว่าอันอันผู้นั้นก็คือสิได้แม่นบ่แม่ตรี
นี่ละนี่ละก็มีแต่นี้เป็นแค่แนวทางเนาะ
ฮะอันแม่ผู้นั้นคือสิได้อยู่เนาะค่ะ
ตีเฮ็ดเป็น ว่างไดก็จ้า
อันผู้นั่นน่ะ อันพ่ออิหยังก่อคะ
จ้าแล้วก็อวยหน้าอวยหลังแล้วก็แล้วก็ได้คือเก่าล่ะจ้า
อืม
แล้วหมุนหมุนแล้วคนเล่เอาอยู่ในนี่แหละจ้า
ค่ะ
ในตารางนี่แหละ
อืม
แล้วก็บ่เล่นหลาแล้วก็เล่นตัวละสองบาทสามบาทห้าบาทสามบาทอยู่นี่ละลองเล่าก็ได้
ค่ะ
นี่ละนี่ละก็มีแม่ตรีก็บ่รู้เนาะกันความฝันนั่นเอ้ยมันแม่ตรีก็บ่นอนคิดเนาะนั้นมันสิได้เลขหนึ่งหนึ่งเด้มันมาเป่าอีหลีตัวนี้วะ
ช่วงนี้เป่าดูคักเนาะแม่ตรี
แม่นบ่ามื้อหนึ่งที่แอด
นั่นแล้วค่ะ
นี่แหละแม่ตรีก็ย้านตั้งแต่เลขเป่ามาผ่านล่ะอย่างนี้
อืม
ย่านช่วงนี้มันเป่าบ่ามือบ่ามือเผลอๆเลียนมือก็มี
มาดูให้เนาะเป่านะแม่ตรี
เลขเป่ามาดูค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป่าถ้าถ้าเป่านี่ก็สิบ่มาตัวนี้บ่เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเป็นซี่บ่
เนาะกันไว้เนาะแม่ตรีเนาะเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะ
แม่น
ค่ะ
ถ้ามาเป่าดินี่นะ
ค่ะ
เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งนี่แต่ว่าศูนย์หนึ่งแม่ตรีก็บ่ได้จับให้ดอกก็เบิ่งเอาโลดพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ในหั่นล่ะ
ค่ะ
เลขตารางนะหกคู่หกหางนี่มาอีกดีอีหลีพี่แต่ว่าแม่ตรีจับให้จะให้บ่ถือก็คือว่าดวงแม่ตรีเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
อยู่ที่ดวงล่ะไปเฮ็ดไปก็บ่จักมันสิออกตัวใดเนาะแค่แนวทางเท่านั้นล่ะจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
หกสิบสำนักถืออยู่สี่สำนักนึงแหมแอด
<laughs> ค่ะแม่ตรี
หกสิบอาจารย์นะ
ค่ะ
ถืออยู่สี่อาจารย์นักคำนวณเลขนะ
จ้าเอาแต่ว่าอัน
เลขเป่ามาพา
เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามอันตารางของแม่ตรีนี่หลายอยู่เดะแม่ตรี
จ้า
เพิ่นมักอันตารางนี่
มี หลายคนอยู่มีถือกันหลายคนอยู่จ้ะ
ค่ะ
ถืออยู่แม่สองหนึ่งแล้วก็ว่าอยู่เด้อจับเอาแล้วเบิ่งในตารางน่ะ
แม่นเขาเจ้ามักเลขในตารางนี่แหล้วแม่ตรี
จ้าผู้คนคนหนึ่งน่ะมาถืออยู่หันสิบบาทคนหนึ่งมาถืออยู่หันยี่สิบบาทบ่
ค่ะ
ถือสองหนึ่งนี่แหละแต่ว่าแม่ตรีจับไปบ่ถือเนาะ
ค่ะแม่ตรีคะ
เพิ่นก็ยังไปจับเอาอีกนะ
อืมค่ะ
แต่ว่าส่วนมากก็เจ้าสิมักหมุนในตารางนี่จังซี่แหมมันมันมาดีจังซี่แหม
ค่ะแม่ตรี
จังว่าเขียนให้ไปเบิ่งให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งล่ะว่าในตารางนี่มันมันขยันมาอีหลี
ค่ะ
แต่ว่าดวงแม่ตรีจับให้บ่ถือคู่เท่านั้นจ้ะ
จ้ะแม่ตรี
ต้นแม่ตรีบ่ได้น่ากินจักเที่ยดอกได้หกปีเจ็ดปีแล้วนี่น่ะ
ค่ะ <laughs> โอ้ดีเนาะค่ะแม่ตรี
ไปผัวเฮ็ดให้กิน
ค่ะ
นอนตายกินซื่อๆได้แอด
<laughs>
ตายกินน้ำคนพิการจังได้มันก็บ่ได้แหละเนาะคนพิการ
ค่ะ
นี่แหละก็มีก็ก็มีตอนนี้แหละคันพอเวลาไปล่ะ
จ้า พอเวลาพอดีพอดีค่ะแม่ตรีค่ะแปดนาที
ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยแม่ตรีจับคู่ให้บ่ถูกแม่ตรีก็มั่นใจก็ว่ามันสิมาหนึ่งหนึ่งคักๆเลขก็เลยมาออกสองหนึ่งแค่แต้มเดียวนะจ๊ะเนาะ
แม่นค่ะแม่ตรีค่ะ
หนาวบ่ล่ะแอดอยู่ทางบ้านหนาวบ่อยู่ทางนั้น
บ่มื้อนี้บ่หนาวปานใดค่ะแม่ตรีบ่ทันได้หนาวปานใดค่ะ
จ้ะ
<laughs>
นอนเล่นอยู่จั่งซี้ล่ะเล่นโทรศัพท์อยู่นี่แหละ
จ้าแม่ตรีค่ะเอาพอดีเวลาพอดีเด้อค่ะแม่อาบน้ำมันสิหนาว
จ้าตอนนี้หลายแห่งบักบางเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
จ้าแม่ตรีค่ะ
อาบน้ำร้อนมันบ่หนาวดอกแอด้
โอ ค่ะแม่ตรี
อาบน้ำร้อนบ่หนาวดอก
ค่ะ
จ้าเฮงปังๆคือเก่าล่ะสูตรดั้งเดิมคือเก่าล่ะแม่ตรีก็ได้
จ้า
งบหน่อยทุนหน่อยก็สี่คู่สี่หางล่ะจ้า
จ้าแม่ตรี
น้อง เอฟ ซี ก็ได้พระเอกนางเอกก็อยู่ทางหน้าล่ะ
ค่ะขอบคุณแม่ตรีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะแม่ตรีค่ะขอบคุณค่ะสรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางข้ามโขงค่ะจากแม่ตรีเด้อค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางของแม่ตรีค่ะเลขตารางสามหกสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งค่ะวิ่งเก้ากับหนึ่งค่ะพี่น้องคะจับคู่ค่ะพี่น้องมีสาม สี่ สาม เจ็ด สี่ หก สอง หก หนึ่ง หก ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า หก ศูนย์ สี่ หนึ่งตัวกันเก้า เก้ากับหนึ่ง หนึ่งนะคะพี่น้องคะแล้วก็สามตัวค่ะหก สาม สี่ หก สอง หก ศูนย์ สาม เจ็ดแม่ตรีเล่าเน้นสาม สี่ สาม เจ็ด สี่ หก สอง หก หนึ่ง หก ศูนย์ สามกับสี่ หนึ่งค่ะเน้นสุดๆนะคะพี่น้องคะเน้นสุดๆสาม สี่กับสาม เจ็ดนะคะรองลงมาก็สิเป็นสี่ หกกับสอง หกเด้อค่ะพี่น้องคะบัดนี้แนวทางของแม่ตรีค่ะในงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องคะเลขตารางเขาดีดีพี่น้องเลขตารางของแม่ตรีนะคะมานะคะพี่น้องคะเขาสอง หนึ่งเด้อค่ะสำหรับตารางนะคะพี่น้องคะบัดนี้จับคู่กับเขานะคะเขาตัดเลนค่ะพี่น้องคะเขาตัดเลนสองหนึ่งคือกันนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแนวทางจากแม่ตรีข้ามโขงแรงนี้นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากแม่ตรีนะคะพี่น้องอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากแม่ตรีค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดอ่าติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางข้ามโขงของแม่ตรีทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องคะและก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ พี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่กับในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ